สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับแหมเพื่อนๆเห็นมุมนี้ต้องบอกว่าน้ำลายไหลทีเดียว <laughs> เห็นอะไรก็ชอบกินหอมหอมนะครับ ของซื้อของฝากนะครับ ผมมาที่นี่เลยครับ หลังจากไป5วัด นะครับ โดยอาจารย์หมูกิติภพพาเราไปทำบุญที่สุพรรณบุรีเนี่ย5วัดด้วยกัน และเรามาที่วัดป่าเลไลนะครับ วัดที่6แถมนะครับ บางท่านก็ไปที่ตลาดร้อยปี แต่ต้องบอกว่าที่วัดป่าเลไลเนี่ยนะครับ มีร้านที่เป็นของซื้อของฝาก ร้านที่เราไปนั่งรับประทานอาหาร รับประทานน้ำ นั่งสบายชิลๆ โอ้เขาจัดไว้ได้ดีครับ มีเยอะแยะเลย จะซื้อสิ่งของ จะซื้อขนมข้าวต้ม ปลาทอดนะครับ ปลาร้านะครับ โอ้เยอะนะครับ ไข่เค็มนะครับ โอ้มีหลายสีด้วยนะครับ ผมก็ได้รับ ของฝากจากพี่สัญญา บอกว่าให้ไปฝากแฟนกับลูกด้วย แหมชื่นใจขอบคุณครับพี่สั้นครับ พี่สัญญาครับ น้องปู น้องแต้ว ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ก็บรรยากาศแบบนี้นะครับ ถ้าท่านใดมานะครับ หลังจากไหว้หลวงพ่อโต วัดป่าเลไลแล้วอย่าลืมนะครับ แวะมานะครับ เขาจัด ที่นั่งได้ มีทุกร้านเลยที่นั่งอ่ะนะครับ บางร้านก็มีน้ำตกด้วย เย็นสบายชื่นใจครับ พักผ่อนสักนิดนึงอยากซื้ออะไร ปลาร้าเป็นปลาช่อนเนี่ย ปลาร้าปลาช่อนเป็นตัวๆโอ้โห นี่ผมได้ปลาร้าทรงเครื่องครับ สุกแล้วด้วย เลือกแบบสุกเลย โอ้โห ผัดกะทิ เอ้ย ผัดกระทะ ร้อนมาเลยนะครับ ใส่ถุงมา แฮปปี้ มีความสุข แซ่บแซ่บแซ่บนะครับ บรรยากาศแบบนี้ก็นำมาฝากทุกท่านครับ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ แวะมาถูกใจเหมือนบิ๊กแอดและพี่สัญญาและครอบครัว และถูกใจเหมือนทุกท่านที่มาทัวร์ทำบุญกับอาจารย์หมูกิติภพ แน่ๆนะครับ
พี่ซันซื้ออะไรอ่ะ
น้องฉัดกินอะไรอ่ะ
ฮะ
น้องฉัดกินอะไรเอาทาโร่กรอบกับปลาหวานเอาอะไรอีก
อ๋อได้ได้อะไรก็ได้พี่ซันได้หมดแหละ ลูกผมกินง่าย
แต่ไม่ถึงใจ
น้องเขาขายทุกวันป่ะน้อง
วันค่ะ
ทุกวันเนี่ย ขายชื่อร้านหน่อยนะ อ๋อคุณปู่ร้านชื่อกาแฟคุณปู่
ปลาหวานก็อร่อยนะเนี่ย เคยกิน
ปูซื้ออะไรปู
น้องไม่เอาอะไรเอานี่ให้น้องฉัด แล้วทานเอาทานอันนี้ไหมอันนี้กรอบปะ
โอ้
เอาปลาหวานกรอบเลยไหม
นี่มันกินนี่ถูกใจเลยนะเนี่ย
เอาปลาหวานนี่อร่อยนะ
คุณ
ของเราอยู่นี่
แต้วไปไหนอ่ะ
ทำไมปลาหวานเนี่ย
เลี้ยวเลยแต้วเลี้ยวเลย แต้วอะไรลูก เอาอะไร เดี๋ยวส่งไปที่โรงเรียนเลยบางจากเลย
3 ขีดเอง เอาสุกครึ่งโล เอาแม่สุกครึ่งโล ซื้อกี่ฟาร์มอ่ะ มีปากสุกไว้เดียว
เจ๊ตุ๋ยปลาร้า
ใช่
ปลาร้าสับวัดป่า ใช่ไหมใช่ไหม
เป็นทอดน้ำมันเหรอ
โหร้านดัง
เพิ่มอะไรอีกไหมคะ เพิ่มอะไรอีกไหม
อันนี้ปลาส้มอ่ะ
ใช่ค่ะ
ปลากระดีพริก
ปลาจีนค่ะ ใช่
นี่เล็กหนึ่ง
ปลาจีนมันจะไม่มีกลางใหญ่
ขอบคุณขอบคุณนะครับ ถูกใจกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันครับ วันนี้ต้องบอกว่า อร่อยอร่อยมาก ถูกใจมาก สวัสดีครับ